ไหนไม่รู้
อ่าละอ่า
วันที่ ยี่สิบเก้าเมษายน
แถมแถม
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดเวลา
แถมหมดเลยอ่ะ
แปดนาฬิกาสามสิบนาที
เอาไป
ตีน้ำมาเร็วมาเริ่ม
ถึงสิบหกนาฬิกา
อ่ะ
ตรงนี้เลยซอง
สามสิบ
เอาไปใส่
ยังไม่ได้ใส่หนูว่า
นาทีสถานที่
ซองใส่ซองก่อน
เดี๋ยวเครียดอีก
ปฏิบัติงานชุมชนอาสาพัฒนาบางฝ้ายหมู่สอง
อ้าวใส่แม่จับจับตีนา
เทศบาลเมืองปู่เจ้าสมิงพรายร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดสมุทรปราการจัดโครงการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า
อ้าว เอาถอยหลังที่คะ ไป อ้าวใส่ อ้าว
โดยมีกิจกรรมการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและยาคุมกำเนิดแก่
อ้าวใส่ใส่ไป ใส่
ตองเปิดย่ามเปิดย่ามเนนอ่าช่วยกัน
สุนัขและแมวในเขตเทศบาล ในระหว่างวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ
อ่าตองเปิดย่าม
อ่ะ
เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
อ่ะใส่
อ่าตองก็เปิดย่ามใหม่นี่ลูก
ตามกำหนดการดังนี้
เอามาเปิดย่าใหม่เร็ว
นี่เปิดย่ามให้น้องใส่อ่า
วันที่
ๆ
ตีนา
ยี่สิบเอ็ด
เอาเลยตี
มาใส่
เมษายนสองพันห้า
นาใส่อ้าว
อ่าเดี๋ยวนี้ต่อ
ร้อยห้าสิบเจ็ดเวลา
ใส่ยังเอา
แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาออกให้บริการชุมชนปู่เจ้า
อ่ะ ถวายท่านซองด้วย
อ่ะเปิดย่ามตองเปิด
สถานที่ปฏิบัติงานศาลาอเนกประสงค์ปู่เจ้า
เอาใส่ใส่ใส่ อ่ะ
ใส่ใส่ย่ามลูก
ออกให้บริการโรงพยาบาลราชประชา
อ่า
อ่าหนูไปถวายโน่ถวาย
สมาสัยสถานที่ปฏิบัติงานโรงพยาบาลราชประชาสมาสัย
ถวายลุงนะถวายลุงนะ อ่า
ออกให้บริการชุมชนอยู่เจริญสิบเก้าสถานที่ปฏิบัติงานบ้านหมอเสียง
อ่าไหว้ก่อนสาธุก่อน อ่า เก่ง
ออกให้บริการชุมชนทองคุ้งพัฒนาหมู่หนึ่งหมู่สองสถานที่ปฏิบัติงานปากซอยชุมชนทองคุ้งพัฒนา
อ่านั่งลง นั่งลงรับพร จะได้ไม่เจ็บ
เวลาสิบสามนาฬิกาถึง
อ่าคุกเข่า
สิบห้านาฬิกา
เออจะได้ไม่เจ็บเออ
ออกให้บริการชุมชน ออกให้บริการชุมชนอิสระพัฒนาโรงเรียนอนุบาลเจริญวัยสถานที่ปฏิบัติงานวินมอเตอร์ไซค์หน้าโรงเรียนอนุบาลเจริญวัย ออกให้บริการชุมชนประชารวมใจหมู่ยี่สิบสถานที่ปฏิบัติงานลานปูนบ้านผู้ใหญ่ปอง เวลา สิบห้านาฬิกาถึง
กราบกราบดินะกราบสวยๆเออ
สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีออกให้บริการโรงเรียนฉัตรทิพย์เทพวิทยาสถานที่ปฏิบัติงานโรงเรียนฉัตรทิพย์เทพวิทยา
เออ เก่ง เออ เก่งมาก เจ็บเข่าทนเอาแป๊บ
กับข้าวพอฉัน
วันที่ยี่สิบ
เดียว
ไหมคะ
แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เหรอโอ้ยดีจัง
เวลา แปดนาฬิกาสามสิบสุขภาพตำบลบางยะแพรก เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีออกให้บริการชุมชนร่วมพัฒนาหมู่สิบเจ็ดสถานที่ปฏิบัติงานลานกีฬา ออกให้บริการชุมชนสะพานเขียวสถานที่ปฏิบัติงานวินมอเตอร์ไซค์หน้าหมู่บ้านชื่นสุขวิลล่า ออกให้บริการชุมชนสุขธรรมคุณหมู่สิบแปดสถานที่ปฏิบัติงานลานว่างกลางหมู่บ้าน เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีออกให้บริการโรงเรียนอนุบาลบางดาสถานที่ปฏิบัติงานโรงเรียนอนุบาลบางดา วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาออกให้บริการชุมชนบางฝ้ายสิบเอ็ดสถานที่ปฏิบัติงานร้านปะยางมอเตอร์ไซค์ออกให้บริการ
แหมวันนี้คัดมาจะจิ๋วจริงๆเลยนะ คัดมา
เวลา สิบห้านาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีออกให้บริการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการสถานที่ปฏิบัติงานโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้าสมุทรปราการ
คนเข็นก็ไม่มองนะ
ออกให้บริการ ชุมชนบุญแจกสถานสถานที่ปฏิบัติงานศาลาปากซอยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษา ออกให้บริการวัดบางฝ้ายโรงเรียนวัดบางฝ้ายสถานที่ปฏิบัติงานวัดบางฝ้าย วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกา ออกให้บริการชุมชน Watsamrongnuea หมู่ สี่ สถานที่ปฏิบัติงานบ้านอสมสุภัทรา ออกให้บริการชุมชนจตุพร สถานที่ปฏิบัติงานโค้งบริษัทสวารี ออกให้บริการชุมชนร่วมสามัคคี เจ็ดสิบสอง ปีมหาราช สถานที่ปฏิบัติงานบ้านประธานชุมชน เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ออกให้บริการชุมชน Watsamrongnuea หมู่ สี่ สถานที่ปฏิบัติงานลานอเนกประสงค์ชุมชน ออกให้บริการชุมชนผูกมิตรพัฒนา สถานที่ปฏิบัติงานร้านตัดผมซอยปรียา โค้งบริษัทโตโยต้า ออกให้บริการชุมชนพิทักษ์ธรรมหมู่ เจ็ด หมู่ เก้า สถานที่ปฏิบัติงานอาคารอเนกประสงค์ชุมชน เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ออกให้บริการซอยวันเพ็ญซอยจันเพ็ญหมู่บ้านไทยสมุทร เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ออกให้บริการ Watsamrongnuea โรงเรียน Watsamrongnuea สถานที่ปฏิบัติงาน Watsamrongnuea ออกให้บริการโรงเรียนปัตนาวี สถานที่ปฏิบัติงานโรงเรียนปัตนาวี วันที่
สวยงามเป็นลมไง
ภิวาทนาสีลิสานิจังพุทธปัจจายโนจัตตารโอธรรม วันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
ลองมา
อภิวาทนาสีลิสานิจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลัง โอ้ อย่าหอจุงเบย หอไปวัดเนี่ยหอได้หอไปแล้วเนี่ย อะไรเกิด
ความว่าต้องนี่หรอกเนาะ ขันเลยลูกนมอ่ะ โอ้ย ทำไมต้องใส่ขา ทำไมไม่พูดพระครับไม่เห็นพระไง เนี่ย ใส่ต้องอร่อยใหญ่ๆ นานหมดไป
อาภิวาทนาสีลิสานิจังวุ ธาปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลัง แชมป์ ให้เพลง เฮ้ยให้อะไร อาภิวาทนาสีลิสเนจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวันนันติอายุวันโนสุขัง พลัง
น้ำแดงน้ำแดง น้ำแดงมาคุก น้ำแดงน้ำแดง
ไม่เอาน้ำอะไรบอกได้
เนี่ยน้ำแดง
น้ำอะไร
ฮะ
เนี่ย อ่อนใจเลยเนี่ยองค์เนี้ยมองดูอ่อนใจ
เอาคุก
เส เลสเนจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลัง
ยายแล้วข้าวอ่ะ
อ้าวอ้าวเป็นเรื่องแล้วเนี่ย คุยมาคุยไปเพลิน
เออเอาค่ะ อ่านี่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 เออเอาใส่ อ่ะใส่ใส่ดีๆค่ะทำดีๆ นั่งลง
โอภิวาทนาสีลิสเนจังพุทธาปัจจายโนจัตตา
โจ ซื้อพริกให้หนูมาหั่นด้วย อีกนิดเดียวอีกอึดใจเดียวลูกอึดใจเดียวค่ะแนน อ่า
อภิวาทนาสีลิสเนจังพุทธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัน นติอายุวันโนสุขัง ภาลัง
วันนี้อย่างดีแล้วเนี่ยแดดไม่ค่อยร้อน
อภิวาทนาสีลิสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง อภิวาทนาสีลิสเนจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง